พระสิทธัตถะราชกุมาร ผู้ก็อยู่ท่ามกลางความอึกทึกเอิกเกริก นั้นด้วยตัวพระองค์แท้ๆเนี่ย ก็ยังทรงดำรงฌานอยู่ได้ฮะ เนี่ยพระองค์ดำรงฌานคือจิตท่านสงบ นะเข้าสู่ปฐมฌาน นะเข้าสู่รูปฌานต่างๆเนี่ย ขณะที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่นะแล้วก็มีพิธีเอิกเกริกอยู่เนี่ยนะ แม้ท่ามกลางการงานการทำจิตที่เป็นฌานอย่างเก่งกาจ นะเกินกว่านักพรตนักปราชญ์แก่ๆเก่าๆนะที่เข้าใจฌานเข้าใจสมาธิกันแต่ในแบบของฤาษีนะ ทำได้แค่แต่ฌานสมาธิ แบบนั่งหลับตา เป็นแค่ฌานในภวังค์ เมื่อจิตขึ้นสู่วิถีนะก็มี สัมผัสครบทั้ง6นะก็เป็นฌานได้ นะจึงเริ่มเห็นเป็นเงาเงาเป็นนิมิตมาลายๆแล้วว่า จะมีการ <laughs> จะมีสัจธรรมมาลบล้างความ เคยเชื่อเคยถือเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังที เคยเป็นกันมาแต่เก่าแต่ก่อน เหมือนความ เคยเป็นของเงาว่าที่ต้องเคลื่อนไปตาม แสงของพระอาทิตย์ถูกไหม คือหมุนไปตาม ปกติอะนะพระอาทิตย์ส่องไปทางไหนก็เงาก็ไปตามนั้น แต่สมาธิของพุทธ นะ ไม่เปลี่ยนไปตามฤทธิ์แห่งแรงของโลกโลกียะ นะแห่งพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นะ แต่จะทรง จะมั่นคงตรงเที่ยง มีอยู่ได้ทุกๆกาลเวลา แม้จะในขณะที่การทำงานอยู่ แม้จะได้รับแสง ได้รับแรงเสียดทาน อะไรต่างๆหนักหนาได้รับการกระแทกกระทั้น นะอย่างฉกาจฉกรรจ์ขนาดใดก็ตาม ก็ยังทรงฌาน ทรงสมาธิ อยู่อย่าง เป็นได้มีได้ ใน สารโลกสารธรรมพักพร้อมทีเดียว จึงเป็นเรื่องเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง จึงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ยิ่ง ขนาดพระราชบิดายังต้องยกมือนะไหว้ นะ ถ้าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินสิ่งเหล่านี้มาก่อน เพราะสิ่งนี้เป็นของพระพุทธเจ้า จะต้องเกิดเป็นได้มาพร้อมกับความเป็นพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นจริงๆจะเห็นได้ว่าเรื่องของธรรมะนั้นไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่เป็นเรื่องลึกซึ้งเกินความคาดเดา ผู้มีฌานมีญาณมีปัญญา ย่อมอธิบายจากรูปสมมุติภาษาสมมุตินะ อันเป็นปรมัตถ์ หรือเป็นรูปธรรม เป็นนามธรรมเป็นสภาวธรรม เน้นเข้าหา จิตเข้าหาวิญญาณ ไม่ได้เป็นอย่างที่ ถูกฝังลงตัวและมีประโยชน์ต่อผู้ใฝ่ในการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งอธิบายอย่างนี้คือ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย นะ ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้โลนต้นหว้านะทำจิตสงบจนกระทั่งนะเกิดรูปฌานอรูปฌานมีปฐมฌานนะที่จริงการนั่งสมาธิของเจ้าชายสิทธัตถะจิตสงบเนี่ยไม่ได้นั่งหลับตานะท่านผู้ฟังเพราะพระองค์พิจารณาเห็นเรื่องของ ความ เอารัดเอาเปรียบ เขาเรียกอะไรวงจรของชีวิตของคนใช่ไหมสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กไปพระองค์ก็สงสารโอ้กิ้งก่ากินแมลงนกก็มากินกิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปจนกระทั่งจิตท่านก็สงบลง นะ เหมือนกับว่าปกติธรรมดาแล้วเนี่ย นะ การทำสมาธิแบบหลับตาเนี่ยคนก็เชื่อลุ่มหลงก็เป็นไปอย่างนั้นเหมือนกับเงาของพระอาทิตย์เนี่ยมันก็เป็นไปตามแสง ของพระอาทิตย์ขึ้นถ้าเมื่อไปตอนบ่ายมันก็ไอ้เงาก็ต้องไปตามแสงพระอาทิตย์ถูกไหมแต่พอพระเจ้าชายสิทธัตถะอุบัติเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ล้มล้างความเชื่อความติดยึดเหล่านี้หมดเลยนะเหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ย แม้จะเคลื่อนไปเป็นเวลาบ่ายเลยก็ตาม เงาของต้นหว้าก็ยัง ตรงอยู่เหมือนตอนเที่ยงนี่คือความเที่ยงของการตรัสรู้หรือการบรรลุฌานของพระพุทธเจ้าซึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะมีสมาธิตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะโดยไม่ได้มาหลับหูหลับตาหรือไม่ได้มา ไม่มีการรับรู้อะไรฌานของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ดับสัญญาหมดนะ แต่จิตเนี่ยสงบ นะสงบจากกิเลสสงบอย่างลึกซึ้งสามารถพิจารณา อะไรต่ออะไรไปด้วยแต่ฌานแบบฤาษีเนี่ยปิดทวารหมดเลย นะปิดทวารหมดเลยคือไม่รับรู้ไม่รับอะไรเอาสงบลึกดับลึกจึงไม่เกิดปัญญาไม่เกิดญาณอะไรแต่ของเจ้าชายสิทธัตถะที่จะเป็นพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ ดับแบบชนิดที่ว่าจิตสงบแล้วก็พิจารณาธรรมเห็นความไม่เที่ยงของสังขารอะไรต่างๆซึ่งมันผิดกันคนละอย่างซึ่งพระองค์ก็ต้องมารื้อก่อนที่จะรื้อสิ่งเหล่านี้ได้พระองค์ก็ต้องถูกแรงเสียดทาน นะการต่อต้านของบรรดาเจ้าลัทธิอะไรต่างๆเยอะเหมือนกับพ่อท่านทุกวันเนี่ย นะ โอ้โหกว่าจะล้างไอ้เรื่องหลับตานะเรื่องสมาธิหลับตาได้เนี่ยก็ถูกแรง ต่อต้านความไม่เห็นด้วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่ท่านก็ต้องทำ นะเพราะว่ามันได้ประโยชน์กว่าคุณเอาแต่นั่งหลับตาเนี่ยมันไม่มีภาษาอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าคุณหมดกิเลส ใช่ไหมลืมตาสู้กับภาษาจะได้เห็นกิเลสชัดๆจะได้รู้ว่าเราหมดกิเลสยังไงหรือไม่จริงมันต้องมี บททดสอบบทพิสูจน์นะไม่งั้นก็เหมือนกับหลีกลี้หนีไปชั่วคราวเท่านั้นเองนะนี่คือในเรื่องของสมาธิแบบหลับตาซึ่ง คนยังติดยึด ยังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ง่ายๆนะ เอาละเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดเอาอธิบายไว้แค่นี้ก่อน ตอนที่พระองค์มีจิตเมตตามาตั้งแต่พระเยาว์แล้วนะไม่เคยเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีแต่ช่วยชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ถูกเบียดเบียน มีอยู่ครั้งหนึ่ง นะเจ้าชายเทวทัตเนี่ย นะซึ่งก็ เป็นสหชาตินะคือเกิด นะพร้อมๆกันรู้สึกจะเทวทัตนี่รู้สึกเกิดก่อนนะ เหมือนกับเป็นมีศักดิ์เป็นพี่อ่ะ นะ ก็ไปยิงเอา หงส์นะหงส์ก็เป็นนกชนิดหนึ่ง นะร่วงลงมาแต่ไม่ถึงกับชีวิตอ่ะบาดเจ็บตกลงมา เจ้าชายสิทธัตถะก็ไปประคองแล้วก็ช่วยชีวิตนกนะ พยาบาลพยายามจะช่วยชีวิตของนกตัวนั้นไว้ พระเทวทัตโกรธมากจะแย่งเอานกเพราะว่าถือว่าตัวเองเป็นคนยิงให้หงส์เนี่ยร่วงลงมานะต่างคนต่างไม่ยอมเจ้าชายสิทธัตถะก็ถือว่า เทวทัตเป็นผู้ที่จะมาทำลายชีวิตจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นเจ้าของนกตัวเนี้ยนะไม่เป็นเจ้าของนกหงส์ตัวเนี้ย นะ เพราะตัวเองเจ้าชายสิทธัตถะถือว่าตัวเองเป็นผู้ช่วยชีวิตเพราะฉะนั้นนกจะต้องเป็นสิทธิ์ของผู้ช่วยชีวิตไม่ใช่ของผู้ที่ทำลายชีวิตนะ ทีนี้เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็เหมือนกับทะเลาะกันนะเนาะ ในที่สุดนะบรรดาอามาตย์อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยต้องมาประชุมกัน พระราชบิดาก็เลยบอกให้อามาตย์ตัดสินหน่อยแล้วจะให้ใครถูกใครผิดเนี่ย มันก็ถูกทั้งคู่นะเทวทัตเขาก็ถือว่าเขายิงนกตายนกตกลงมา คนที่ยิงนกตกมาก็น่าจะเป็นเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะก็บอกว่าไม่ใช่ นะเพราะเจ้าชายสิทธัตถะคิดจะทำลายจะเป็นเจ้าของได้ไง นะคนที่จะเป็นเจ้าของนกได้คือคนที่ช่วยชีวิต นะ ตัดสินยังไงรู้ไหมอันนี้อาตมาดูจากในหนัง <laughs> พระเจ้ามหาศาสดาโลกนะอำมาตย์ก็เลยไม่รู้จะตัดสินยังไงนะ ใช้วิธีนี้ คือให้หงส์ที่รักษาหายแล้วเนี่ยนะ ให้เจ้าชายสิทธัตถะยืนอยู่ที่หนึ่ง ยืนอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เทวทัตยืนอยู่อีกที่หนึ่งแล้วปล่อยหงส์ให้เดินดูซิว่าหงส์เนี่ยจะเดินไปหาใครนะ โอ้โหเขามีสัญชาตญาณเขานะไอ้คนยิงเขาตกใครจะไปเดินไปหาใช่ไหม ยังอาฆาตแค้นด้วยซ้ำไป นะ กับเดินไปหาเจ้าชายสิทธัตถะที่ช่วยชีวิตหงส์นั้นไว้ นะก็แอนเป็นอันว่าให้หงส์เนี่ยเป็นผู้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะ นกหงส์ตัวนั้นก็เดินไปหาเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็คือ ความเมตตาของพระองค์ที่ช่วยชีวิตสัตว์นะ ทีนี้มา ย้อนสู่พุทธกาลตอนที่เริ่มเป็นหนุ่มละ เริ่มเป็นหนุ่มละพอเจ้าชายสิทธัตถะ มีอายุได้16ปีนะพระราชบิดาก็ ประคบประหงมเต็มที่เลยนะ สร้างปราสาทให้ถึง3ฤดูนะ3ฤดูคือฤดูฝนให้อยู่ปราสาทหลังหนึ่งฤดูหนาว ให้อยู่ปราสาทหลังหนึ่งฤดูร้อนก็อยู่ปราสาทหลังหนึ่งแต่ละปราสาทแต่ละ หลังๆเนี่ยคือถ้าฤดูร้อนให้ไปอยู่ก็จะไม่ร้อนนะอากาศก็จะดีนะอากาศถ่ายเทดีอันไหนหนาวก็อบอุ่น นะก็สร้างปราสาทให้เหมาะกับฤดูหนาว ฤดูฝนก็สร้างปราสาทให้เหมาะกับฤดูนั้นนะ โอ้โหเอาใจขนาดนั้นนะ แล้วก็ ให้มีนางสนมกำนัลในเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยไม่ให้ผู้ชายเข้าไปปะปนด้วยนะ <laughs> นะโอ้โหระวังอย่างมากเลยนะประคบประหงมด้วยกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ เสร็จแล้วพอ ก็ อยากจะให้แต่งงานนะเอ๊ะจะให้แต่งงานกับใครถึงจะเหมาะนะพระองค์ก็ประกาศเลยว่านะ ถึงเวลาแล้วจะให้ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย นะ ได้แต่งงานเสียตอนที่ขนาดมีปราสาท3ฤดูในตอนอายุ16ปีแต่งงานเมื่ออายุ16ปีนะ เสร็จแล้วก็ประกาศหา ใครมีธิดาเจ้าเมืองไหนมีธิดาสวยๆอย่างเงี้ยนะให้มาสมัครให้เจ้าชายสิทธัตถะเลือกไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะไปเลือกนะไม่ใช่หมายความว่าไปแข่งขันเพื่อจะเลือก พระราชธิดาของเจ้าเมืองต่างๆมีแต่เจ้าเมืองต่างๆนี่ส่งธิดามาให้เจ้าชายสิทธัตถะเลือกนะ ทีนี้ พอ ก็มีกษัตริย์แต่ละเมืองเนี่ยบอกว่า จะเลือกธิดาของเขาของแต่ละเมืองเนี่ย นะไปเป็นพระมเหสีเนี่ย ก็ต้องมีคุณสมบัติด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยต้องแสดงความสามารถเช่น ทรงยกธนู ซึ่งเป็นธนูที่หนักมากธนูโบราณไม่มีใครยกขึ้นเลยต้องใช้คนถึง1,000 คนนะถึงจะยกธนูนี้ขึ้น นะ แล้วก็ แค่เหนี่ยวธนูซึ่งมีสายธนูอยู่เนี่ยยังไม่ได้ยินลูกศรนะ แค่ดึงไอ้สายธนูเนี่ยแล้วปล่อยมือเนี่ยโอ้โหดังกระหึ่มไปทั่ว นะทั่วทุกแคว้นเลยนะเพราะมันเป็นธนูที่ แข็งแรงและหนักมาก แล้วจากนั้นก็ยิงธนูออกไปอย่างแม่นยำนะแล้วก็มีการขี่ม้าฟันดาบอย่างที่อาตมา เล่าให้ฟังคราวที่แล้วใช่ไหม ตัดต้นไม้เป็นสิบสิบต้นเลยซึ่งเรียงกันอยู่เนี่ย พอตัดเสร็จแล้วพอพระองค์ขี่ม้าเลยต้นไม้เหล่านั้นไปเนี่ยต้นไม้เหล่านั้นถึงโค่นที่แรกที่ตัดไปเนี่ยคนก็ เฮกันเลยนะว่าโอ้เจ้าชายสิทธัตถะคงจะตัดต้นไม้ไม่เข้าแล้วมั้งทำไมต้นไม้มันไม่โค่นนะ พอเลยไปแล้วสักพักหนึ่งต้นไม้ถึงโค่นแสดงว่าโอ้โหพละกำลังของท่านเนี่ย และดาบที่คมเนี่ยนะตัดคอต้นไม้ไม่มี ไม่สะดุ้งเลยนะไม่สะเทือนเลยจน ล้มโดยไม่รู้ตัวเหมือนกับ พระองค์ใช้ธรรมวุธนะ ตัดกิเลสคนเนี่ย นะตัดเข้าไปแล้วนะคนยังไม่รู้สึกเลยสักพักหนึ่งได้รู้โอ้กิเลสโดนตัดไปแล้วเนาะอะไรประมาณนั้นนะอันนี้เราเป็นธรรมาธิฐานบุคลาธิฐาน ทีนี้พอ เจ้าชายสิทธัตถะพระองค์ก็เลือกธิดาของแต่ละแคว้นที่มา ให้พระองค์เลือกพระองค์ก็เลือกเอาพระนางยโสธราพิมพาก็เป็นคู่บารมีกันมานะ อาตมาคิดอย่างนี้นะอันนี้เป็นความคิดของอาตมานะความเห็นของอาตมานะขออภัยอาจจะผิดถูกก็ไม่ว่ากัน ทำไมพุทธเจ้าจะต้องไปมี เป็นพระโพธิสัตว์ทำไมยังจะต้องไปมีเมียมีลูกใช่ไหมทั้งที่ก็ละกามมาจนโอ้โหจนเป็นพระอรหันต์มาไม่รู้กี่ชาติแต่พระองค์มาบำเพ็ญโพธิสัตว์ต่อ ยังไม่ยอมปรินิพพานเป็นปริโยสารเนี่ยนะ อาตมาคิดอย่างนี้ว่าการที่คนเราเนี่ยพอมีลูกมีเมียแล้วเนี่ยนะ การที่จะทิ้งออกไปเนี่ย ทิ้งไปบวชนะไปออกพิเนศกรมออกไปบวชเนี่ย กับคนที่ไม่มีลูกมีเมียเนี่ยอันไหนทิ้งยากกว่ากัน
มีลูกมีเมีย
การมีลูกมีเมียทิ้งยากกว่าใช่ไหม พระโพธิสัตว์ มหาสัตว์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะต้องทำในสิ่งที่ยากที่สุดถูกไหมสิ่งที่ยากที่สุดที่คนธรรมดาทำได้ยากทำไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมเพราะพระองค์ก็ต้องเจออย่างนี้แหละจะต้องมานะมีลูกมีเมียซะก่อนแล้วถึงจะไปออกบวชแล้วเป็นเรื่องที่โอ้โหมันไม่ใช่ทิ้งง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแล้วก็ พระมเหสีก็ไม่ใช่ธรรมดานะสวยสดงดงาม ลูกก็เกิดใหม่ๆนะแต่งงาน อายุ16นะ จนกระทั่ง อายุ29กี่ปีล่ะกว่าจะมีลูกได้นี่ แสดงว่าไม่ได้มีกามมีราคะอะไรแต่งกันเพราะเขาเรียกอะไร คู่บารมีกันมา เหมือนกับยกตัวอย่างนี้อีกเรื่องคือ <coughs> ระหว่าง คนที่จน กับคนที่รวยมาก ใครทิ้งยากกว่ากัน
คนที่รวย
คนที่รวยไหมกว่าจะทิ้งสมบัติออกมาบวชนี่ยากส่วนคนจนนะมันไม่ยากอะไรหรอกมันไม่มีอยู่แล้ว ทิ้งมาบวชมันก็ทิ้งมาแบบไม่มีอะไรก็ตัวเองก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วมันจะไปทิ้งยากอะไร แต่คนที่โอ้โหมั่งมีร่ำรวยแล้วทิ้งออกมาเนี่ย คนที่คนอื่นเขาอยากจะมีจะตายไม่ค่อยจะมี นี่ตัวเองมีแล้วทิ้งออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ อาตมาก็เหมือนกันนะโอ้โหตอนที่ทิ้งมานี่ก็ยังมีทรัพย์สมบัติอีกไม่ใช่น้อยแต่มาคิดดีที่เรามีก็ไม่เทียบเท่าพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมีมากขนาดนั้นพระองค์ยังทิ้งได้ไอ้เราแค่ ขี้ฝุ่น <laughs> ไม่เท่าไหร่เลยก็ยังทำไมเราจะทิ้งไม่ได้ก็มาคิดอย่างนั้นนะ ก็เลยคิดว่าโอ้มันไม่ใช่ง่ายนะคนมีแล้วทิ้งได้เนี่ยไอ้คนไม่มีมันไม่ต้องทิ้งอะไรยากเพราะไม่มีอยู่แล้วนะอันนี้เป็นต้นมันต้องอย่างนั้นนะบารมีของแต่ละคนต้องเจออย่างนั้นนะ ทีนี้พอพระองค์รู้ว่า ราหุลเกิดนะที่จริงราหุลเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อที่พระองค์ตั้งหรอกนะพระองค์อุทานว่าโอ้ราหุลังชาตังนะบ่วงเกิดแล้วบ่วงนี่คือราหุลนะทรัพย์รัดขาภริยารัดบุตโตคีเว นะ บุตรรัดคอ บุตโตคีเวทนังปาเททรัพย์รัดขาภริยารัดมือ <laughs> จะบอกสลัดยากที่สุดเลยนะ พอพระองค์รู้ตัวว่าพระองค์ เกิดมาเนี่ย พระองค์มีแต่คำถามนะแล้วก็ทุกข์อยู่กับคำถามเนี่ยเอ๊ะทำไมคนเราต้องเกิดมาเกิดมาแล้ว ในที่สุดพระองค์ก็อยากรู้เรื่องราวในพระราชวังใน โลกกว้างบ้างพระองค์ก็เลย ขอพระราชบิดาว่าจะ ออกไปประพาสไปดูบ้านดูเมือง ไปกับนายชนะ พระราชบิดาก็ให้ไปกวาด เอาคนที่แก่คนเจ็บคนป่วยคนตายอะไรออกให้หมดเลยนะ อย่าให้พระราชโอรสเห็นนะ ขนาดนั้นก็ยังมีเทวทูตให้เห็นนะ เทวทูตมีใครมีอะไรนะ ก็มี คนแก่เกิดนี่คงไม่ต้องเห็นแล้ว คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะพราหมณ์ใช่ไหม ไปเห็นคนแก่โอ้พระองค์เห็นเอ๊ะ ทำไมคนถึงเป็นอย่างนี้เนาะผมงอกหนังเหี่ยวเดินหลังคุ้ม นะ โอ้ มันเป็นเรื่องที่ ทุกข์ทรมานเนาะ แล้วก็ แก่แล้วยังต้องมาเจ็บอีกนะ ต้องมาเจ็บนอนติดเตียงยิ่งตอนนี้อาตมาเห็นเทวทูตให้เห็นเร็วจังเลยแล้วก็โอ้โหเยอะมากมายนะ บ่อยครั้งเข้าชักรู้สึก มันน่าเบื่อหน่ายจริงนะชีวิตคนเราเนี่ยนะ มันต้องมาเกิดแล้วต้องมาทุกข์ทรมานอยู่อย่างเงี้ยนะ มันใกล้ถึงแล้วนะบางรู้สึกตัวเองชักจะใกล้ถึงอายุ70กว่าแล้วจะต้อง มาเจอ ภาวะแก่ ภาระที่ต้องเจ็บป่วย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิบากของมันจะเจ็บป่วยทรมานไปกี่ปี ถึงจะ ตายถึงจะหมดสิ้นลงไปนะ เป็นเรื่องที่คิดดูแล้วโอ้มันน่าเบื่อเนาะ ทำไมคนถึงต้องมาเกิดแต่มาคิดอย่างนี้นะว่าคนอะไรทำไมต้องมาเกิดวนเวียนเงี้ยที่มาบวชนี่เพราะเรื่องนี้แหละ กลัวต้องมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเกิดมาไม่รู้กี่ชาติคนเราเกิดตายเกิดตายนี่นับชาติไม่ถ้วนเลยนะ อย่างที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเหมือนกับกระดูกกองเป็นภูเขา น้ำตาแห่งความโศกเศร้าก็เทียบกับมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยนะ เหตุแห่งการเกิดเนี่ย ก็มาศึกษาใน นะหลักธรรมคำสอนของพระเจ้านะ คือ อาตมามาทบทวนเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะเมื่อ งานพุทธาภิเษกคราวที่แล้วเนี่ยนะเพราะท่านจะอธิบายเรื่องนี้มาก็เลยต้องรีบศึกษาเรื่องนี้ไว้ก่อนนะเหตุแห่งการเกิดเพราะอะไร เพราะอวิชชาเพราะความไม่รู้ นะ ตัวหลักเลยเพราะความไม่รู้ นะความไม่รู้แล้วเป็นยังไงความไม่รู้มันก็ทำให้เกิดสังขาร สังขารคือการปรุงแต่งพอปรุงแต่งหนักเข้ามันก็เกิดวิญญาณนะเกิดความรู้สึกรับรู้ต่างๆเกิดวิญญาณเกิดนามรูปนามรูปคือตัวรู้ตัวถูกรู้อะไรเงี้ยก็เกิดอายตนะนะคือหูตาจมูกลิ้นก็เกิดผัสสะเกิดผัสสะก็เกิดเวทนาเกิดเวทนาอันไหนชอบก็ สั่งสมไว้นะเป็นอุปทานเกิดตัณหา นะเกิดอุปทานนะ พออุปทานหนักเข้าหนักเข้าก็ทำให้เกิดภพเกิดชาติเนี่ยใช่ไหมในที่สุดก็เกิดชาติชาติคือการเกิด พอ มีการเกิดนะชาติหรือชาตะอะไรเนี่ยนะชื่อตมาเลยนะ มันก็จะทำให้เกิดเมื่อคุณเกิดมาแล้วคุณก็ต้องเจอกับชรา ชราแล้วคุณก็ต้องเกิดความตายมรณะ มรณะพอคนตายเกิดขึ้นมันก็เกิดความเศร้าโศกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นสายเลยใช่ไหม เพราะอะไรเพราะอวิชชาตัวเดียว มันก็เลยทำให้เกิด สายโยงใยมาจนกระทั่งเนี่ยอวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณเกิดวิญญาณเกิดนามรูปเกิดอายตนะเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปทานภพชาติชาติพอเกิดชาติก็เกิดชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสเนี่ยเป็นสายเลยไหมนี่คือสายแห่งการเกิด ทีนี้จะทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดอวิชชา นะก็ไปค้นในอวิชชาสูตรนะ เหตุที่คุณมีอวิชชาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่คบสัตบุรุษ เมื่อไม่คบสัตบุรุษก็ไม่ได้ฟังสัจธรรมจริงไหม แล้วใครจะอธิบายให้คุณเราว่าอวิชชามันเกิดเนี่ยมันจะดับยังไง นะ ไม่ไปคบสัตบุรุษสัตบุรุษคือผู้ทรงธรรมนะผู้ทรงธรรมผู้มีธรรมะเป็น อริยบุคคลนะคือสัตบุรุษ เพราะเมื่อไม่ฟังธรรมนะมันก็ไม่ได้ฟังสัจธรรมก็ไม่เกิดศรัทธาพอไม่เกิดศรัทธานะมันก็ไม่ทำไว้ในใจอันแยบคายก็ไม่ได้คิดอะไรเลยให้มันลึกซึ้งเลยว่าอันนี้มันเป็นธรรมะที่จะให้ลดละนายคลายให้กิเลสมันลดยังไงนะ มันก็ไม่มีสติสัมปชัญญะนะเพราะกิเลสเข้ามันก็หมดแล้วสติสัมปชัญญะเมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะมันก็ไม่เกิดสำรวมอินทรีย์นะเมื่อไม่เกิดไม่สำรวมอินทรีย์มันก็ทำทุจริต นะกายวาจาใจเป็นทุจริตสามไปหมด นะเมื่อทำทุจริตสามก็เกิดนิวรณ์ห้า นะเกิดนิวรณ์ห้าคุณก็เต็มไปด้วยนิวรณ์มันก็เต็มไปด้วยอวิชชาเนี่ยมันเกิดโยงใยกันแบบเนี้ย <coughs> จะทำยังไงจะแก้ไขไง คุณก็ต้อง <coughs> มาล้างสิ่งเหล่านี้ คุณล้างเองไม่ได้รู้เองไม่ได้คุณก็ต้องไปคบหาสัตบุรุษไปฟังสัจธรรมถูกไหม ไปเอาละเพราะท่านอาจจะพบยากหน่อยเพราะท่านอายุมากแล้วก็ยังมี อะไรสมณะผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายแต่ละพุทธสถานเนี่ยทำไมไม่เข้าไปพบไม่เข้าไปสนทนาไม่ไปฟังธรรม ธรรมะที่พ่อเทศเยอะแยะเลยใน YouTube ในอะไรต่างๆเนี่ยทำไมไม่ใส่ใจฟัง เพราะไม่ฟังสัจธรรม ก็เลยไม่เกิดศรัทธา ดีไม่ดีฟังผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนก็เลยไม่ เข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิไปใหญ่นะแต่ถ้าฟังดีฟังเข้าใจฟังเป็นนะ มันก็จะทำให้เกิดศรัทธา คนเรามันจะเกิดศรัทธาไม่ศรัทธามันก็ต้องอยู่ที่การฟังธรรมนี่แหละฟังแล้วคุณเข้าใจไหมคุณรู้ไหมนะมีความลึกซึ้งตามทันไหมอะไรไหมพอเกิดศรัทธามันก็จะทำให้ไว้เนี่ยทำไว้ในจิตอันแยบคายนะทำไว้ในจิตอันแยบคายนะคุณก็จะมีสติสัมปชัญญะ นะเมื่อมีสติสัมปชัญญะคุณก็จะพยายาม สำรวมอินทรีย์มันก็จะไม่เกิดทุจริตอันนี้หมายถึงว่าฟังสัจธรรมนะ เมื่อสำรวมอินทรีย์นะทุจริตมันก็ไม่เกิดเมื่อทุจริตไม่เกิดนิวรณ์ก็ไม่เกิด คุณก็จะไม่อวิชชาใช่ไหมมันก็ตัดความเกิด ที่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะ อยู่ในวัฏสงสารซึ่งเดี๋ยวมาแก่เดี๋ยวมาเจ็บเดี๋ยวมาตายโอ้อาตมาเห็นแล้วอาตมายังนึกเลยโอ้ไม่เอาอีกแล้วอาตมาคือคน มันไม่เบื่อกับคนที่เบื่อแล้วเนี่ยอาตมาว่าคงบารมีมันผิดกันนะ คนที่ยังคะนองยังลื่นเริง เห็นอะไรเป็นเรื่องบันเทิงสนุกสนาน พอตัดจากความสนุกสนานบันเทิงก็ห่อเหี่ยวว่าไม่สนุกเลยนะไม่มีอะไรลื่นเริงเลย ก็หาแต่ความรื่นเริงก็ต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารอยู่อย่างนี้แหละ แต่คนที่เห็นความรื่นเริงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องมอมเมาเป็นเรื่องไร้สาระคือเกิดวิชาหมดละ รู้แล้วว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งหลอก โลกมันหลอกให้คนเป็นขี้หนี้ขี้ข้ามัน ก็ไม่เอาอีกละนะเบื่อต่อการที่มาเวียนว่ายตายเกิดอันว่าเห็นชัดเลยโอ้มันอย่างนี้เองเนาะ คนมันถึงต้องมาเกิดต้องมา ใช้หนี้เวรหนี้กรรมแล้วก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆอยู่น่าเบื่อหน่าย ใครยังไม่เบื่อหน่ายก็นิมนต์เถอะนะอาตมาคิดว่าพอละนะตั้งใจบำเพ็ญอย่างมากตอนนี้ก็คือ เหลือเวลาน้อยของชีวิตเนี่ยนะ จะให้มัน ไม่มาเกิดอีกให้ได้นะ ถึงที่สุด นะแต่ยังไม่ได้ ชาติหรือ โอกาสที่จะเกิดก็น้อยชาติลงคืออาจจะเกิดไม่กี่ครั้งก็พอจบละนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งจะไม่อธิบายละเอียดมากเกินไป วันนี้หมดเวลาแล้วท่านผู้ฟังนะก็ได้สาธยายแล้วก็แทรกในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เป็นสาระหวังว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์พอสมควรนะวันนี้ก็พอสมควรเกี่ยวลาก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ